สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยสี่สิบแปด กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งนะคะคุณท่านเป็นชุดกรรมการหลวงพ่อกวยนะคะ ล็อกเก็ตแล้วก็พระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหานะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือแอดไลน์มาก่อนนะคะ หนูจะดูตามเวลานะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระดีๆนะคะ พระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมช่องปัญญากันค่ะ วันนี้นะคะท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณท่าน มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ วันนี้นะคะหมายเลขหนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ ชุดกรรมการนะคะ วัดโคสิตารามนะคุณท่านจังหวัดชัยนาทค่ะ คุณท่านดูกล่องนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะคุณท่านจะได้รับนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ แล้วก็เป็นพระสมเด็จนะคะคุณท่าน ได้รับทั้งหมดสององค์ด้วยกันเลยนะคะ ให้คุณท่านดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นพระศรีวลีนะคะ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะคะคุณท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ แล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวท่านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหลังหนุมานนะคะ ถ่ายจากกล้องสดให้ชมกันวันนี้เลยนะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อกวยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่าน ชุดนี้นะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหกร้อยห้าสิบบาทน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะปลุกเสกสามไตรมาสสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะท่านดูสภาพกล่ององค์พระนะคะ เก่าเดิมเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะท่านรุ่นที่สองนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้านะคะท่านท่านชัดนะคะใต้ฐานก็จะฝังตะกรุดไว้หนึ่งดอกค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะท่าน ผิวท่านสวยมากๆเลยนะท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะท่านก็จะฝังด้วยนะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โตะนะคะท่าน องค์นี้สวยๆมากเลยนะท่านต่อโค้ดนะคะ มีสายสิญจน์ผ้ายานนะท่านด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นล็อกเก็ตนะคะท่านของหลวงปู่โตะค่ะ เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่สองนะคะเนื้อแช่น้ำมนต์ท่านใดสนใจนะคะวันนี้เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะได้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะหมายเลขสองนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สามรายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวะโรนะคะเหรียญอายุยืนนะคะท่านเหรียญนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะท่านเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวะโรนะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะ องค์นี้น้องท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หาเหรียญสวยๆแบบนี้ได้ยากน้องท่านลายเส้นของผมแบบนี้เลยนะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งน้องท่าน อายุเก้าสิบเก้าปีวัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมนะคะ รายการนี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาทางท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่รายการนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยมค่ะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะท่านวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ หล่อเดิมๆเลยนะท่าน เนื้ออันปาก้านะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน จะเห็นว่าใต้ฐานนะคะท่านดูนะคะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังตัวหนังสืออักขระนะคะท่าน สภาพองค์สวยสมบูรณ์นะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เป็นรุ่นรวยยั่งยืนวัดตะโกจังหวัดอยุธยาของท่าน องค์นี้นะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นเหรียญลงยาด้วยนะคะท่าน ท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ นี่ค่ะท่านมาชมกันชัดๆเลยนะคะ เหรียญพ่อรวยนะคะ เป็นรุ่นรวยยั่งยืนค่ะ รุ่นนี้นะคะท่านก็เป็นที่นิยมเก็บกันนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นของท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะท่าน เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันกันน้ำนะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ วันนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะท่านด้านหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ คุณท่านได้องค์พระไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งของท่านเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะอำเภอตราคีจังหวัดนครสวรรค์ของท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้ารายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านเนื้อผงนะคะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาลายไทยเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาค่ะ องค์นี้มาพิจารณากันได้นะคะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ องค์นี้แบ่งปันให้เลยนะท่านได้พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ อี พี นี้ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบรายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกของท่าน เป็นเนื้อดินนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมน้องท่าน นางพญานะคะ กรุนะคะท่านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งของท่านดูด้านหลังนะคะ จะเห็นว่ามีรอยจานยันอักขระนะคะ รายการนี้ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญพัดยศของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทของท่าน พระสังวรพิมลนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ เป็นชุดชานหมากของหลวงปู่สวงนะคะท่าน คุณท่านจะได้รูปภาพเก่านะคะ แล้วก็เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ อยู่ในชุดชานหมากนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นผ้ายันโพกทรัพย์นะคะ เป็นกรอบเลี่ยมพลาสติกนะคะท่าน เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะคะท่าน มีชุดชานหมากแห้งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญสมปรารถนานะคะท่าน เป็นเหรียญหลวงของหลวงพ่อ พ่อชุบนะคะ หลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ปีสองห้าห้าแปดของท่าน นี่ค่ะท่านใดนะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะศรัทธาหลวงพ่อท่านนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นเหรียญลงยาของท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะท่านดูหน้าเหรียญท่านนะคะ คมชัดนะคะ ดวงตานะคะท่าน นี่ค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะท่านเนื้อทองแดงนะคะ หลวงพ่อสุดท่านก็จะเด่นเรื่องเสือนะคะ ปีเป็นรุ่นเสือเพ่นนะคะท่านปีหนึ่งเจ็ดค่ะ องค์นี้นะคะท่านได้เหรียญไม่พอนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะท่าน เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นองค์พระท่านชัดเลยนะคะ เนื้อสวยค่ะท่านรุ่นเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันพิเศษเลยที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยบาทพร้อมส่งของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์นี้หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะ หรือหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ดวงตาน้องท่านหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะท่าน องค์นี้นะคะท่านได้องค์พระไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบทองนะคะ พร้อมห่วงห่วงค่ะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะท่านประวัติศาสตร์ตำรวจนะคะแปดสิบปีนะท่าน องค์นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ขอจบที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะท่านพระพุทธโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะท่านเหรียญนี้นะคะ เนื้อทองแดงค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทของท่าน ท่านใดนะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่านท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรรายการนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นของท่าน นี่ค่ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะท่านส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ หาเหรียญสวยๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามนะคะ เหรียญนี้นะท่านเหรียญพ่อกันนะคะองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเก่าตามสภาพเลยนะท่านเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมมาไว้นะคะได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะท่าน นี่ค่ะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะมาพิจารณากันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจเหรียญพ่อกันรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวง หลวงปู่โตนะคะปลุกเสกปีหนึ่งห้าของท่านงานฝังลูกนิมิตนะคะ ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมของท่าน เป็นเนื้อชินนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เดี๋ยวให้คุณท่านได้รับชมกันนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะคุณท่าน นี่ค่ะเป็นเนื้อชินนะคะด้านหลังนะคุณท่านจะเห็นว่ามีต่อโค้ดนะคะ รายการนี้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะคะคุณท่าน องค์นี้เป็นเนื้อชินหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะคะวัดหนังค่ะบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพนะคะขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะเนื้อชินตะกั่วนะคะรายการนี้นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะท่าน ท่านใดนะคะสนใจศรัทธาโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่านเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านพร้อมกล่องเลยนะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นชุดชานหมากของหลวงพ่อกวยนะคะท่าน นี่ค่ะด้านด้านหลังรูปนะคะมีอักขระนะคะท่านตรานะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ชานหมากแห้งสายสิญจน์พยันนะคะเหรียญเป็นเหรียญหลังหนุมานค่ะท่าน ปีสองหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านวันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ต้นปีนะคะท่านปีใหม่นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะท่าน เป็นเนื้อผงนะคะ องค์สีขาวแบบนี้เลยนะท่านเนื้อผงสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรอยจานค่ะท่านวัดป่าหนองลมนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ได้พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะท่าน นี่ค่ะหลวงปู่หมุนนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะท่าน พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะหมายเลขยี่สิบสี่วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะท่าน วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะคะเป็นเหรียญเนื้อลงยาด้วยนะท่านเป็นรุ่นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะเนื้อทองแดงนะท่านด้านหลังอักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญท่านนะคะท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่ค่ะเนื้อลงยานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะได้เหรียญไม่พอคุณท่านได้เลี่ยมเลยนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะหกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระศรีวลีหลวงปู่โตะนะคะท่าน องค์นี้นะคะ พระศรีวลีหลวงปู่โตะค่ะ ยิงลงกล้องนะคะท่านเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ เนื้อท่านนะคะท่านจะแตกเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจพระศรีวลีรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะศรีวลีหลวงปู่โตะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทานรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ